สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำตัวอย่างนะครับเว็บแอปสำหรับดึงข้อมูลจากบัตรประชาชนนะครับ ซึ่งจะมีตัวอย่างอยู่ 2 แบบในการซูมนะครับ ก็คือ อัปโหลดนะครับภาพบัตรประชาชนเข้าไปนะครับในฟอร์มเสร็จแล้วก็ให้มันดึงข้อมูลโดยสคริปต์นะครับไปดึงข้อมูลจากบัตรเลย แล้วก็เอาข้อมูลใส่เข้าไปในฟอร์มนะครับ แล้วเราก็เติมข้อมูลส่วนที่เหลือบันทึกลงชีตได้นะครับ และอีกแบบหนึ่งก็คือนะครับ ถ้าเราซื้อเครื่องอ่านบัตรประชาชนมานะครับ ราคา 200 กว่าบาทเองนะครับ จากนั้นเสียบบัตรเข้าไปนะครับ มันจะดึงข้อมูลมาใส่ในฟอร์มของเราอัตโนมัติโดยไม่ต้องพิมพ์เลยนะครับ แล้วก็ไปกรอกข้อมูลส่วนที่เหลือบันทึกข้อมูลลงในชีตได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งจะซูมในวันพุธนะครับที่ 27 มีนาเวลา 1 ทุ่มนะครับ ห้ามพลาด วิธีการเข้าเรียนก็เพิ่มบอท ID นะครับซูมเนี่ยเป็นเพื่อนตามนี้เลยนะครับ แล้วก็นะครับไปอ่านรายละเอียด แล้วก็นะครับส่งสลิปให้กับบอทก็ได้ลิงก์ซูมเข้าเรียนนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะครับว่าตัวอย่างเป็นยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนี่นะครับ ผมเตรียมฟอร์มมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นฟอร์มเว็บแอปนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับผมจะนะครับเสียบบัตรเข้าไปนะครับในเครื่องอ่านบัตรแล้วให้มันดึงข้อมูลนะครับ ลงในฟอร์มได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเสียบบัตรแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมเสียบบัตรแล้วนะครับ จะมีเสียงติ้งนองนิดหน่อยนะครับ ทีนี้มันจะเริ่มดึงข้อมูลนี่นะครับ ดึงข้อมูลเรียบร้อยนะครับ จากนั้นผมก็แค่ไปกรอกข้อมูลเบอร์โทรทะเบียนรถยนต์อะไรส่วนที่เหลือนะครับ แล้วก็ submit form ได้เลยนะครับ กับแบบที่2นะครับ ก็คืออัปโหลดนะครับ อันนี้เราก็ต้องถ่ายใช้มือถือนะครับ ถ่ายรูปบัตรประชาชนก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการอัปโหลดนะครับ อันนี้สามารถทำงานผ่านมือถือก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับก็นะครับเลือกบัตรประชาชนนะครับที่เราเตรียมไว้ กดอัปโหลดอย่างนี้นะครับ พอกดอัปโหลดเสร็จนะครับคำสั่งหรือว่าสคริปต์นี่มันก็จะทำการอัปโหลดภาพนั้นเข้ามาก่อน จากนั้นมันก็จะเริ่มอ่านข้อมูลในบัตร แล้วก็แปลงข้อมูลนั้นนะครับ มาใส่ในฟอร์มแบบนี้เลยเห็นไหมครับ มันก็ดึงข้อมูลมาสดๆแบบนี้ จากนั้นนะครับเราก็แค่กรอกข้อมูลในส่วนที่เหลือนะครับเรากรอกข้อมูลในส่วนที่เหลือ จากนั้นนะครับ ก็ใส่ข้อมูลตามที่เราต้องการนะครับ จากนั้นแค่กดลงทะเบียนนะครับ ข้อมูลที่ดึงจากบัตรประชาชนนะครับ ก็จะถูกบันทึกนะครับนี่นะครับ บันทึกลงมาใน Google Sheet เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเพิ่มความสะดวกสบายให้เรานะครับ ในการกรอกข้อมูลต่างๆ นั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่สนใจระบบนี้นะครับ พบกันใน Zoom นะครับ เวลา 1 ทุ่มนะครับ แล้วก็จะได้โปรเจกต์ดีๆ วิธีการดีๆ นี้ไปใช้งานต่อไป พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ